ปัญหาคลาสสิก พลตระเวน สมัยรัชกาลที่ 5 ถ้าให้เงินมักปล่อยไม่ให้เงินมักไม่ปล่อย ภาพ พลตระเวนสมัยรัชกาลที่ 5 สมัยรัชกาลที่ 5 การริเริ่มโครงสร้างพื้นฐานอย่าง ถนน เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายทำให้เกิดเส้นทางคมนาคมใหม่ๆที่อำนวยความสะดวกแก่การเดินทาง การประกอบอาชีพและถนนยังทำให้รัฐสามารถเข้าไปจัดระเบียบพื้นที่เมือง โดยมี พลตระเวน หรือ ตำรวจ เป็นเครื่องมือสำคัญ ปัญหาคลาสสิกพลตระเวน หากรัฐประสบปัญหาการขาดแคลนข้าราชการที่จะมาเป็นพลตระเวน
ออกมาหมด
จึงมีการเกณฑ์ราษฎรจากหัวเมือง
เดียว
โดยเฉพาะจากเมืองนครราชสีมา
ปล่อยออกมานิดเดียว
เมืองลพบุรีและการใช้ชาวต่างชาติที่มาจากรัฐอาณานิคมของอังกฤษในอินเดียและพม่า เช่นชาวอินเดีย ปาทาน ซิก นอกจากนี้พลตระเวนจำนวนหนึ่งยังมาจากทาส
ปล่อยออกมานิดเดียวก็เอาออกมาให้มันคาอยู่นะ
แต่เจ้าหน้าที่จำนวนมากไม่มีความตั้งใจมารับราชการ และมีพฤติกรรมไปในทางเสื่อมเสีย
มันดันก็เราก็
ภาพ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรมกองตระเวน ประทับพระเก้าอี้ที่ 5 จากซ้ายคือกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์เสนาบดีกรมนครบาลชาวตะวันตกนั่งด้านซ้ายมือคือมิสเตอร์เอเยยา ดินเจ้ากรมกองตระเวนคนแรกส่วนคนขวามือคือมิสเตอร์อีริกเซนเยลอซันซึ่งจะเป็นเจ้ากรมกองตระเวนคนต่อมา มิสเตอร์อีริกเซนเยลอซันผู้บังคับการกรมกองตระเวนกล่าวไว้ดังนี้ มีคนเป็นอันมากที่เข้ารับเป็นพลตระเวนเพื่อความสนุกและเมื่อเบื่อหน่ายก็ลาออก แต่มีบางพวกเมื่อรับเงินเดือนแล้วเวลาออกยามก็เข้าโรงบ่อน และถ้าเล่นได้ก็ออกจากกองตระเวน เมื่อหมดเงินจึงกลับเข้ามาใหม่ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ดังกล่าวจำนวนไม่น้อยที่เป็นคนไทยไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ การสำรวจเมื่อปี 2441 จำนวน
แต่จัดผมใหม่รอว่า
969 คนอ่านหนังสือไม่ออกถึง 278 คนอีกทั้งไม่ได้มีการอบรมลักษณะการเป็นกำลังพลที่ดีพอ เพราะยังไม่มีการตั้งโรงเรียนโดยตรง เมื่อมีการตั้งโรงเรียนแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ก็หลบหนีการฝึกอบรม และบางคนก็ไม่มีเวลาเข้าอบรมตามหลักสูตร เพราะต้องไปปฏิบัติราชการตามหน้าที่ ร้องเรียนเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จำนวนไม่น้อยทำผิดข้อบังคับของตนเอง ทำให้เกิดปัญหาที่มาจากปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างกองตระเวนกับราษฎรในการจัดการพื้นที่เมือง เห็นได้จากข้อร้องเรียนของหนังสือพิมพ์สยามสมัย เมื่อปี 2428 ดังนี้ ข้อ 2 นายโปลิสบางคนไม่มีตระกูลเป็นไพร่เที่ยวมัวเมารังแกผู้คนแต่ยังเป็นนายเขาได้ ข้อ 3 ถ้าไม่มีเงินที่จะกินเหล้ารังแกพวกรถจับรถไว้ ถ้าให้เงินมักปล่อยไม่ให้เงินมักไม่ปล่อยไม่มีข้อผิดในทางกฎหมายเลยยังจับอ้ายพวกรถมันเป็นคนลูกจ้างเกรงกลัวเขา ลางรถขับมาม้าไม่วิ่งคนรถดอกปากให้ม้าวิ่ง มันก็จับว่านกหูมันคนอย่างนี้ได้เงินเดือนแอละมีอำนาจด้วย ข้อ 5 บางคนที่ไม่เคยเป็นโปลิสแต่พอเป็นนายยาม ก็ไว้ยศเที่ยวข่มเหงชาวบ้าน ภาพ โรงพักพลตำรวจภูธรมณฑลนครชัยศรี เมื่อวันที่ 31 สครศ 120 ยังพบว่าบ่อยครั้งที่กองตระเวนได้แสดงอิทธิพลในท้องถนน ปรากฏจากหัวข้อข่าว มีอำนาจเพราะสวมฟอร์ม
ดมพ่อ
ของหนังสือพิมพ์บางกอกสมัยในปี 2442 ดังนี้
ยายแล้วมัน
เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมเวลาบ่าย 2 โมงเศษพลตระเวนนัมเบอร์ 11 รักษาหน้าที่อยู่ที่หน้าตลาดพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นภูธเรศ ถนนเจริญกรุงนั้นพลตระเวนนัมเบอร์ 11 นั้นมือถือแส้สำหรับเคี่ยนม้าอยู่หนึ่งแส้ครั้นได้เห็นจีนลากรถหยุดส่งคนขวางถนนทันใดนั้นพลตระเวนก็ตรงเข้าไปเอาแส้ตีจีนเจ้าของรถโดยอำนาจอย่างร้ายแรง ในหลวงทรงเห็นปัญหา พฤติกรรมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ดังกล่าวในท้องถนนนอกจากจะเป็นที่รับรู้ของประชาชนทั่วไป ยังทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ไม่ทรงพอพระทัยเป็นอันมากเมื่อทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ดังปรากฏในพระราชหัตถเลขาถึงพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงนเรศวรฤทธิ์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2449 ตอนหนึ่งว่า อาจาริอวิบัติของ ที่ได้เห็นในวันนี้มันเหมือนอายที่เขาเล่นละครล้อจริงๆ แรกฉันไปถึงไม่มีโปลิสเลย สักครู่หนึ่ง นานๆจึงมีมาคนหนึ่งยืนเก้เก้กังกังอยู่กลางถนน หลังโก่งโก่งฉันได้สั่งให้ทหารมหาดเล็กตำรวจต้อนคนซึ่งไปยืนอยู่เปล่าๆไม่ได้ทำอะไรให้หลีกคนขนของแต่สั่งกันกว่า100 คำใครๆก็เข้าใจแต่อ้ายโปลิสนั้น ไม่มีวิญญาณสุดแต่ใครจะแบกของหาบของออกไปเที่ยวไล่ทุบไล่ตีผลัก ภายหลังจึงมีฝรั่งนายโปลิสพาโปลิสแขกเดินผ่านขึ้นไปเห็นจะเป็นกอง ชักมาให้รักษาที่ฉันไปอยู่นั้น แต่เดินเลยไปข้างหน้าครู่หนึ่ง ฉันจึงได้ขยับรถขึ้นไปสั่งให้เปิดคนออก โปลิสพวกนั้นจึงได้ขับไล่คน โดยไม่ปราณีปราศัยยัดกันคอลักๆแต่ดีที่มีทุบกันบ้างห้ามหยุดนี่แหละกิริยาโปลิส
จักรยาน
มันไม่เป็นที่น่าให้คนไว้เนื้อเชื่อใจ จึงเป็นที่กินแหนงสงสัยของคนเป็นอันมาก ภาพ พลตระเวนตำรวจไทยในอดีต ที่กล่าวมานั้นเป็นปัญหาของพลตระเวนที่รับผิดชอบท้องถนน สมัยรัชกาลที่ 5 ไม่ใช่ตำรวจที่รับผิดชอบการจราจรในปัจจุบัน อย่าเข้าใจผิด